กรรมใครกรรมมัน แต่บางครั้งกรรมของพ่อแม่ก็อาจตกไปสู่ลูกได้เช่นกัน แล้วกรรมนี้จะหยุดลงแค่ตรงนี้ หรือมันยังไม่จบง่ายๆ แล้วเขาจะมีวิธีแก้กรรมนี้อย่างไร ฟังให้จบนะทุกท่านกับเรื่องราวที่จะเล่าในวันนี้ กรรมหมากรรมแมว บ่ายวันหนึ่งในตรอกแคบๆริมตลาดสด เสียงเห่าดังมาจากฝูงสุนัขจรจัดที่อาศัยอยู่ใกล้กับตลาดสด พวกมันมักรวมตัวกันรอเศษอาหารจากพ่อค้าแม่ค้า สนธิชายวัยกลางคนเดินผ่านไปด้วยสีหน้าหงุดหงิด เขาไม่ชอบพวกหมาจรจัดพวกนี้เอาเสียเลย เพราะคิดว่ามันสกปรกและเป็นตัวแพร่เชื้อโรค นี่แน่ไปให้พ้น สนธิหยิบไม้กวาดที่พิงอยู่ข้างร้าน แล้วฟาดไปที่หมาตัวหนึ่งอย่างแรง มันร้องโหยหวนและวิ่งหนีหางจุกตูด วันหนึ่งสนธิเห็นลูกสุนัขตัวหนึ่ง ถูกแม่ของมันทิ้งไว้ข้างกองขยะ มันตัวเล็กและดูอ่อนแอ ไอ้ลูกหมาเวรไม่มีแม่แล้วเหรอ สนธิพูดพลางหัวเราะก่อนจะคิดแกล้งมัน เขาเอาเชือกมาผูกขาหลังของลูกสุนัขกับเสาไฟ แล้วปล่อยให้มันพยายามดิ้นรนเพื่อหนีไป มันร้องครางเสียงเบาๆด้วยความกลัว อ้าวอ้าวร้องเข้าไป สนธิหัวเราะสะใจ ก่อนจะเดินจากไปโดยไม่คิดจะแก้ให้มัน นอกจากสุนัขแล้ว สนธิก็เกลียดแมวไม่แพ้กัน โดยเฉพาะแมวจรที่ชอบมากวนถังขยะหน้าบ้านของเขา วันหนึ่งสนธินึกสนุก เขาเอาปลาเน่าผสมกับพริกป่นมาโรยไว้บนพื้น แล้วซ่อนตัวอยู่มุมหนึ่งของบ้าน ผ่านไปไม่นาน แมวจรสีขาวดำตัวหนึ่งก็เดินมา มันดมกลิ่นปลาด้วยความหิว ก่อนจะเริ่มกิน ไม่ถึงหนึ่งนาทีต่อมา แมวตัวนั้นสะดุ้งกระโดดไปมา มันพยายามเอาเท้าเกาปากและลิ้นตัวเอง น้ำลายไหลยืดเพราะความเผ็ดร้อน สนธิหัวเราะลั่น สมน้ำหน้าทีนี้จะได้ไม่มาขโมยของอีก หลังจากวันนั้นไม่นาน ฝนตกหนัก น้ำในคลองหลังบ้านเริ่มเอ่อสูง สนธิเดินออกไปยืนมองฝนพรำ ก่อนจะเห็นแมวตัวหนึ่งหลบฝนอยู่ใต้สะพานไม้ ไอ้พวกนี้ก็แค่ตัวน่ารำคาญ ด้วยความคึกคะนอง สนธิเดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วใช้เท้าถีบแมวตัวนั้นตกลงไปในน้ำที่เชี่ยวกราก แมวพยายามตะเกียกตะกายว่ายกลับขึ้นฝั่ง แต่น้ำพัดมันออกไปไกล สนธิยืนมองนิ่งๆ ไม่แม้แต่จะรู้สึกผิด แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือ ลูกสุนัขที่ถูกผูกไว้วันนั้น ตายในอีกสองวันต่อมา เพราะไม่มีใครช่วยมัน แมวที่กินพริกป่นจนปากพอง เจ็บจนกินอะไรไม่ได้และก็อดตายในที่สุด แมวที่ถูกเตะลงน้ำ ถูกกระแสน้ำพัดไปติดซอกท่อระบายน้ำ มันพยายามหนีออกมา แต่สุดท้ายก็จมน้ำตาย ดวงตาของสัตว์เหล่านั้นจับจ้องมองไปที่บ้านของสนธิราวกับจะสาปแช่ง และแล้วในค่ำคืนที่เงียบงัน คืนนั้นสนธิเดินกลับบ้านด้วยอาการมึนเมา หลังจากดื่มเหล้ากับเพื่อนข้างทาง ถนนในซอยมืดสนิท มีเพียงแสงไฟถนนสีส้มริบหรี่ที่ทอดเงาลงบนพื้นถนนเปียกชื้นจากฝนที่เพิ่งหยุดตก เสียงฝีเท้าของเขากระทบพื้นเป็นจังหวะ แต่ทว่าเสียงฝีเท้าของเขาไม่ใช่เสียงเดียวที่ดังอยู่ เหมือนมีบางสิ่งเดินตามหลังเขา สนธิชะงักกวาดตามองรอบตัว ทว่าทางเดินรอบๆว่างเปล่าไม่มีใคร บ้าเอ้ย เมาแล้วหูฝาดหรือไงวะ เขาพึมพำก่อนจะเดินต่อ ทันใดนั้นสายตาของเขาสะดุดกับร่างของสุนัขสีดำตัวหนึ่ง ที่ยืนขวางทางอยู่ห่างออกไปไม่ถึงสิบเมตร มันมีร่างสูงใหญ่กว่าสุนัขทั่วไป ดวงตาของมันเป็นสีแดงก่ำ ขนดำสนิท แต่สิ่งที่ทำให้สนธิรู้สึกขนลุกไม่ใช่ขนาดของมัน แต่เป็นสายตาของมัน มันไม่ใช่สายตาของสุนัขธรรมดา แต่มันคือสายตาของบางสิ่งที่มีสติปัญญา สนธิรู้สึกไม่ชอบมาพากล เขารีบก้าวถอยหลังก่อนจะก้มลงคว้าก้อนหินข้างทางขึ้นมา ไอ้หมาเวรไปให้พ้น เขาตะโกนแล้วขว้างก้อนหินไปเต็มแรง หินก้อนนั้นลอยผ่านกลางอากาศแล้วทะลุผ่านร่างของสุนัขตัวนั้นไป ราวกับว่ามันไม่มีตัวตน สนธิชะงักหัวใจเต้นรัว เสียงลมหายใจเริ่มติดขัด เป็นไปไม่ได้ กูแค่มองไปเอง เขารีบหลับตาแล้วลืมขึ้นมาใหม่ แต่สุนัขตัวนั้นยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิม ทว่าคราวนี้มันยิ้ม ไม่ใช่การแยกเขี้ยวขู่เหมือนสุนัขทั่วไป แต่เป็นรอยยิ้มที่ดูเย้ยหยัน จู่ๆ อากาศรอบตัวก็ดูเหมือนจะเย็นลง ลมหายใจของสนธิเริ่มเป็นไอ แม้ว่าจะเป็นค่ำคืนในฤดูร้อน ราวกับว่าเวลาหยุดนิ่ง จังหวะนั้นเอง สุนัขสีดำก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว และอีกก้าว สนธิขาสั่น รีบหันหลังแล้วออกวิ่งไปตามซอยที่ทอดยาวไปยังบ้านของเขา แต่ไม่ว่าเขาจะวิ่งเร็วแค่ไหน เขากลับรู้สึกเหมือนกับว่า สุนัขตัวนั้นยังคงเดินตามเขามาในจังหวะปกติ เสียงฝีเท้าของมันกระทบพื้นเป็นจังหวะมั่นคงและไม่รีบร้อน บ้าเอ้ยไปให้พ้น สนธิตะโกนสุดเสียง แต่ไม่มีใครได้ยิน ในที่สุดเมื่อเขาวิ่งมาถึงหน้าบ้านของตัวเอง และหันกลับไปมองอีกครั้ง สุนัขตัวนั้นก็ได้หายไปแล้ว หลังจากสนธิกลับเข้าบ้าน เขารีบปิดประตูใส่กลอนแน่น ก่อนจะทิ้งตัวลงบนเตียงด้วยอาการหอบหายใจหนัก ฝันไป มันต้องเป็นฝันไปแน่ๆ เขาพยายามปลอบตัวเอง แต่ในคืนนั้นเองเขาฝันร้าย ในฝัน สนธิพบว่าตัวเองถูกโซ่ล่ามติดอยู่กับเสา บริเวณสนามหญ้ารอบตัวเต็มไปด้วยหมาแมวจำนวนมากที่เขาเคยทำร้าย พวกมันมีสภาพบาดเจ็บ บางตัวก็มีขาหัก บางตัวเนื้อตัวมอมแมมและเต็มไปด้วยเลือด พวกมันเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ จากนั้นก็เริ่มกัดข่วนและฉีกเนื้อเขาเป็นชิ้นๆ สนธิพยายามกรีดร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครได้ยิน ก่อนที่เขาจะตื่นขึ้นมา พบว่าตัวเองกำลังข่วนแขนของตัวเองจนเลือดไหลซิบ นี่มันอะไรกันวะ หัวใจของเขาเต้นแรงด้วยความหวาดกลัว เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เช้าวันใหม่ที่ไม่ปกติ หลังจากค่ำคืนอันแสนประหลาด สนธิตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการปวดหัวตุบๆ ดวงตาของเขาหนักอึ้งจากการนอนไม่เต็มอิ่ม เขาลุกขึ้นมองรอบห้องอย่างระแวดระวัง แม้จะเป็นเวลากลางวัน แต่ภายในห้องกลับรู้สึกอึดอัด เหมือนยังมีเงาของฝันร้ายเมื่อคืนแผ่ปกคลุม บ้าเอ้ย เมื่อคืนมันอะไรกันแน่วะ เขาพึมพำก่อนจะลุกไปล้างหน้า ขณะที่เขากำลังบ้วนปาก ทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นรอยข่วนสีแดง เป็นแนวยาวตรงต้นแขนของตัวเอง สนธิยืนมองรอยแผลผ่านกระจกด้วยความตกใจ นี่มันกูไปโดนอะไรมา เขาพยายามนึก แต่ไม่ว่าจะคิดยังไง เขาก็จำไม่ได้ว่าตัวเองไปโดนอะไรข่วนมา เขาสะบัดหัวไล่ความคิดแปลกๆออกไป แล้วเดินออกจากห้องน้ำ ขณะที่สนธิกำลังนั่งกินข้าวเช้า ต้อมลูกชายของเขาวัยสิบสองปี ก็เดินลงมาจากชั้นบนเด็กชายมีใบหน้าซีดเผือด เหมือนไม่ได้นอนมาทั้งคืน เป็นอะไรของแกหน้าซีดเชียว สนธิถามพลางตักข้าวเข้าปาก ต้อมเม้มปากแน่นก่อนจะตอบเสียงเบา พ่อเมื่อคืนผมฝันแปลกๆ ฝันอะไรลูก ผมฝันว่าผมถูกหมาเยอะแยะเลยรุมกัด มันมีทั้งหมาทั้งแมวเต็มไปหมด ผมพยายามหนีนะพ่อ แต่พวกมันก็ตามมาไม่หยุดเลย สนธิชะงัก หัวใจของเขาเต้นผิดจังหวะทันที ฝันของต้อมคล้ายกับฝันของเขาเมื่อคืน ราวกับว่ามีใครบางคนพยายามจะสื่ออะไรบางอย่าง ฮึก็แค่ฝันโง่ๆน่ะ อย่าไปคิดมากเลยลูก สนธิพยายามทำตัวปกติ แต่ในใจกลับรู้สึกไม่ดีเอาเสียเลย ต้อมไม่ได้พูดอะไรต่อ เพียงแต่นั่งก้มหน้ากินข้าวเงียบๆ คืนนั้นขณะที่ต้อมกำลังอาบน้ำ เขาสังเกตเห็นว่ามีรอยข่วนสีแดงจำนวนมากปรากฏขึ้นบนหลังของเขา รอยข่วนเหล่านั้นดูเหมือนรอยเล็บของสัตว์ ราวกับว่ามีหมาหรือแมวสักตัวเอาเล็บจิกลงไปบนแผ่นหลังของเขา ต้อมรีบออกจากห้องน้ำมาหาพ่อ พ่อ ดูนี่สิ ผมไปโดนอะไรไม่รู้ มันมีรอยข่วนเต็มเลย สนธิมองรอยแผลเหล่านั้น ก่อนจะรู้สึกหนาวยะเยือกขึ้นมา มันดูคล้ายกับรอยข่วนของแมวที่เขาเคยทำร้าย หลายคืนต่อมา ต้อมเริ่มเห็นเงาดำๆเคลื่อนไหวไปมาภายในบ้าน บางครั้งมันเหมือนเป็นเงาของหมา บางครั้งเหมือนเป็นแมว แต่มันไม่เคยชัดเจนพอให้เห็นได้ว่าเป็นตัวอะไร คืนหนึ่งต้อมตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วหันไปมองที่มุมห้อง เขาเห็นดวงตาสีแดงคู่หนึ่งจ้องมองมาจากความมืดใต้เตียงของเขา พ่อ พ่อครับ พ่อ ต้อมพยายามเรียกแต่เสียงของเขาเหมือนถูกกลืนหายไป เงาดำค่อยๆขยับใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ต้อมรีบปิดตาแล้วซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง หลังจากเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นทุกคืน ต้อมเริ่มซึมเศร้า นอนไม่ค่อยหลับ และมักมีรอยฟกช้ำตามตัวโดยที่ไม่รู้สาเหตุ สนธิเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ แต่เขายังพยายามปฏิเสธว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญ จนกระทั่งวันหนึ่ง พ่อ ผมไม่อยากอยู่บ้านนี้แล้ว ต้อมพูดขึ้นด้วยเสียงแหบพร่า ใบหน้าของเขาดูอิดโรย เหมือนคนที่กำลังจะป่วยหนัก สนธิมองดูลูกชายตัวเอง แล้วเริ่มรู้สึกหวาดกลัวเป็นครั้งแรก นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไปแล้ว นี่คือกรรมที่กำลังตามสนองเขาผ่านทางลูกชายของเขาเอง หลังจากเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นต่อเนื่องมาหลายวัน อาการของต้อมเริ่มทรุดหนักลง เขามักจะมีไข้ขึ้นสูง ตัวเย็นผิดปกติ และบางครั้งก็พร่ำเพ้อถึงสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็น กลางดึกคืนหนึ่ง สนธิสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงลูกชายของเขากรีดร้องลั่นบ้าน พ่อ พ่อช่วยผมด้วยพ่อ สนธิรีบวิ่งเข้าไปในห้องของต้อม และพบว่าลูกชายกำลังดิ้นทุรนทุรายอยู่บนเตียง ดวงตาเบิกโพลงเหงื่อท่วมตัว เขาพยายามจะควบคุมร่างกายของตัวเอง แต่เหมือนถูกบางสิ่งที่มองไม่เห็นกดทับไว้ ต้อมเป็นอะไรลูก สนธิโผล่เข้าไปเขย่าตัวลูกชาย แต่ต้อมกลับสะบัดตัวไปมา มันมาอีกแล้วพ่อ ผมไม่อยากอยู่ที่นี่ หลังจากสงบลง ต้อมบอกพ่อว่า เขาฝันเห็นฝูงหมาแมวจำนวนมากล้อมรอบตัวเขา พวกมันมีสภาพเนื้อตัวขาดวิ่น บางตัวถูกล่ามโซ่ไว้ บางตัวมีบาดแผลเต็มตัว ราวกับว่าเคยถูกทรมานมาก่อน กลางวงล้อมของสัตว์เหล่านั้น มีเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ เป็นชายแก่ร่างผอมแห้ง ใส่เสื้อขาดรุ่งริ่ง ดวงตาลึกโหลและดำสนิท เขาชี้นิ้วมาที่ต้อมแล้วพูดด้วยเสียงเย็นยะเยือกว่า เจ้ากำลังรับกรรมแทนพ่อของเจ้า ฮ่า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 ต้อมสะดุ้งตื่นขึ้นมาในสภาพยังคงตัวสั่น สนธิเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องบังเอิญหรือไม่ เขาไม่เคยเชื่อเรื่องเวรกรรมมาก่อน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับต้อมทำให้เขาเริ่มหวาดกลัว หรือว่าสิ่งที่ข้าทำกับพวกหมาแมวมันย้อนกลับมาหาลูกข้าแล้วจริงๆ สนธิพึมพำอยู่คนเดียว แต่ในขณะที่เขายังไม่ทันได้หาคำตอบให้ตัวเอง เหตุการณ์ที่เลวร้ายกว่าก็กำลังรออยู่ วันหนึ่ง ระหว่างที่ต้อมกำลังเดินทางกลับบ้านหลังเลิกเรียน จู่ๆ เขาก็รู้สึกเหมือนมีบางอย่างสะกดรอยตามอยู่ เขาเหลียวหลังมองไปรอบๆ แต่ไม่มีใครอยู่เลย ทันใดนั้นเอง ฝูงสุนัขจรจัดจำนวนมากก็ปรากฏตัวขึ้นจากซอยเปลี่ยว พวกมันไม่มีท่าทีดุร้าย แค่ยืนนิ่งๆ จ้องมองต้อมเหมือนรอคำสั่งบางอย่าง ต้อมเริ่มก้าวถอยหลังช้าๆ แต่จู่ๆขาของเขากลับลื่นไถล ร่างของเขากลิ้งลงไปตามทางลาดที่เชื่อมไปยังถนนใหญ่ ขณะนั้นเอง รถบรรทุกคันหนึ่งก็กำลังแล่นมาอย่างรวดเร็ว ต้อม เสียงร้องของผู้คนดังขึ้นรอบตัว แต่ดูเหมือนทุกอย่างจะสายเกินไปแล้ว ทว่าก่อนที่รถจะพุ่งชนต้อม มีสุนัขตัวหนึ่งกระโจนเข้าไปกัดชายเสื้อของต้อม แล้วกระชากร่างของเขาให้พ้นจากทางรถบรรทุกอย่างฉิวเฉียด รถแล่นผ่านไปด้วยเสียงแตรลั่นถนน ต้อมล้มลง หอบหายใจหนัก ขาสั่นจนแทบยืนไม่ไหว เขาหันไปมองสุนัขที่ช่วยเขาไว้ และทันใดนั้น หัวใจของเขาก็เต้นแรงด้วยความตกตะลึง เพราะสุนัขตัวนั้นมีขนสีดำเปียกชื้น ดวงตาสีแดง และหน้าตาเหมือนกับสุนัขที่พ่อของเขาเจอคืนนั้นไม่มีผิด มันจ้องมองเขาอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะหายไปในเงามืดของตรอกซอย หลังจากเหตุการณ์นั้น สนธิรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งกำลังเตือนเขา เมื่อไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่โชคร้ายธรรมดา แต่เป็นกรรม เขาเริ่มหวาดกลัวและรู้สึกผิดกับสิ่งที่เคยทำไว้กับสัตว์เลี้ยงในอดีต แต่คำถามที่น่ากลัวยิ่งกว่า คือ กรรมนี้จะหยุดลงแค่ตรงนี้ หรือมันยังไม่จบง่ายๆหลังจากเหตุการณ์รอดตายจากรถบรรทุก อาการของต้อมยิ่งแย่ลงกว่าเดิม เขาไม่เพียงแต่มีไข้สูงตลอดเวลา แต่ยังเริ่มมีพฤติกรรมแปลกประหลาด บางคืนเขาจะตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วพูดเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ บางครั้งเขาจะกรีดร้องลั่นบ้าน ราวกับถูกทำร้าย ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ สนธิพาลูกไปหาหมอหลายที่ แต่ทุกคนล้วนบอกว่าต้อมไม่มีอาการป่วยทางกาย ผลตรวจทุกอย่างปกติ แต่สุขภาพของต้อมกลับแย่ลง คืนหนึ่งสนธิตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วพบว่าต้อมกำลังนั่งขดตัวอยู่ที่มุมห้องแสงไฟจากโคมไฟสลัวสลัว ส่องให้เห็นว่าต้อมกำลังตัวสั่นดวงตาของเขาเมื่อลอยและที่แย่ไปกว่านั้นคือ มีรอยข่วนสดๆปรากฏขึ้นบนแขนและคอของเขาราวกับว่ามีบางสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังจงใจทำร้ายเขา คืนนั้นเองสนธิก็ฝันร้าย ในความฝันเขาพบว่าตัวเองยืนอยู่กลางทุ่งร้างแห่งหนึ่ง รอบตัวเต็มไปด้วยเสียงหอนของสุนัขและเสียงร้องโหยหวนของแมว ท่ามกลางเสียงเหล่านั้น เงาร่างผอมแห้งของชายแก่ ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ชายชราเดินเข้ามาใกล้แล้วเอ่ยขึ้นด้วยเสียงเย็นยะเยือก เจ้าจำข้าไม่ได้หรือ เจ้าคือคนที่ฆ่าพวกเขา ทำร้ายพวกเขา และตอนนี้ เจ้ากำลังจะต้องชดใช้ฮ่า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  ทันใดนั่นเองสนธิได้ยินเสียงลูกชายร้องไห้อยู่เบื้องหลัง เขาหันไปมองแล้วต้องตกใจสุดขีดเพราะต้อมถูกฝูงสุนัขและแมวล้อมรอบ ดวงตาของสัตว์ทุกตัวเป็นสีแดงก่ำ พวกมันจ้องมองต้อมราวกับรอเวลาที่จะเข้าขย่ำอย่า ได้โปรดอย่าทำอะไรลูกฉัน สนธิพยายามวิ่งเข้าไปช่วย แต่ร่างของเขากลับเคลื่อนไหวไม่ได้ ชายชราหัวเราะเบาๆก่อนจะกล่าวว่า เจ้าคือคนที่สร้างกรรมนี้ขึ้นมาเอง และตอนนี้ ลูกของเจ้ากำลังรับผลของมันฮ่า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  ทันใดนั่นเอง ฝูงสัตว์ก็กรูกันเข้ามาหาต้อม สนธิสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงกรีดร้องของต้อม เขาวิ่งไปหาลูกชายแล้วพบว่า ต้อมกำลังดิ้นรนอยู่บนเตียง มือข่วนไปทั่วร่างราวกับพยายามจะสลัดอะไรบางอย่างออกไป ต้อมต้อมรู้สึกยังไงลูก ต้อมหอบหายใจหนักก่อนจะพูดออกมาเสียงแหบพร่า พ่อช่วยผมด้วยผมหายใจไม่ออกจากนั้น ต้อมก็หมดสติไปทันที สนธิรีบนำลูกส่งโรงพยาบาลหมอบอกว่าต้อมมีอาการช็อกอย่างรุนแรงแต่ไม่สามารถหาสาเหตุที่ชัดเจนได้ สนธินั่งมองลูกชายที่นอนไม่ได้สติอยู่บนเตียง ภายในใจของเขาสั่นไหว เขารู้แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่ใช่เรื่องป่วยธรรมดา แต่นี่คือ กรรมที่เขาก่อไว้ กำลังตามสนองลูกของเขา สนธิเริ่มหมดหนทาง เขารู้ดีว่าการพาลูกไปหาหมอคงไม่ช่วยอะไรอีกต่อไป จนกระทั่งพยาบาลคนหนึ่งกระซิบแนะนำเขาว่า พี่คะ บางครั้งสิ่งที่วิทยาศาสตร์มันอธิบายไม่ได้ พี่อาจต้องพึ่งวิธีอื่นที่ต่างออกไปนะ สนธิเริ่มคิดถึงทางออกเพียงทางเดียว เขาต้องชดใช้กรรมด้วยตัวเอง ก่อนที่มันจะสายเกินไป หลังจากที่ต้อมหมดสติและถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาล อาการของเขาก็ยังไม่ดีขึ้น หมอบอกว่าสภาพร่างกายของเด็กชายไม่มีอาการผิดปกติใดๆ แต่กลับไม่รู้สึกตัว และดูเหมือนกำลังฝันร้ายอยู่ตลอดเวลา สนธินั่งมองลูกชายบนเตียง ทั้งร่างกายของต้อมเต็มไปด้วยรอยข่วนและรอยเขี้ยวลึกลับ ที่ไม่มีใครสามารถอธิบายที่มาได้ ความหวาดกลัวของเขาเพิ่มมากขึ้น เมื่อทุกคืนต้อมจะร้องครวญครางเบาๆ พึมพำบางอย่างที่ฟังไม่รู้เรื่อง แต่คืนหนึ่ง ต้อมกระซิบเบาๆขณะยังไม่รู้สึกตัว พ่อพวกเขากำลังรอพ่ออยู่ สนธิไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป ว่ากรรมที่เขาก่อไว้กำลังตามสนองลูกชายของเขาโดยตรง เขาตัดสินใจเดินทางกลับไปยังจุดที่เคยทำร้ายสัตว์มากที่สุด นั่นก็คือ โกดังร้างท้ายซอย ซึ่งเคยเป็นที่ที่เขานำสุนัขจรจัดไปทิ้ง และทรมานพวกมันเพื่อความสนุก ในคืนนั้น อากาศเย็นลงผิดปกติ และทุกย่างก้าวของเขา เต็มไปด้วยความหวาดระแวง เมื่อเดินมาถึงโกดัง สนธิพบว่ามันยังคงอยู่ในสภาพเดิม แม้เวลาจะผ่านไปหลายปี บริเวณนั้นยังคงมีร่องรอยของซากกระดูกสัตว์เก่าๆ และโซ่ร่ามที่ขึ้นสนิม เขารู้สึกได้ถึงสายตาหลายคู่ที่กำลังจ้องมองเขาจากความมืด ข้ามาเพื่อขอโทษ เสียงของเขาสั่นเครือ เขาคุกเข่าลงกับพื้น แล้วกล่าวขอขมาต่อสิ่งที่เขาเคยทำ ข้ารู้แล้วว่าที่ข้าเคยทำมันผิด ข้ายอมรับผิดทั้งหมด ได้โปรดเถอะ อย่าทำอะไรลูกข้าเลย เสียงของลมพัดผ่านไปอย่างช้าๆ และในตอนนั้นเอง เสียงเห่าหอนและเสียงร้องโหยหวนของแมวก็ดังขึ้นรอบโกดัง สนธิหลับตาแน่นด้วยความหวาดกลัว แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงของชายปริศนา กรรมของเจ้าถูกสร้างขึ้นแล้ว ไม่มีใครสามารถลบล้างมันได้ สนธิสะดุ้ง หันไปมองรอบตัวแต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง เขาเห็นเงาของฝูงสุนัขและแมวยืนอยู่รอบตัวเขา ดวงตาของพวกมันเป็นสีแดงก่ำ แต่ไม่ได้แสดงความโกรธแค้นอีกต่อไป สนธิสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะพูดเสียงสั่น ข้าสำนึกผิดแล้วจริงๆและข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเหลือชีวิตพวกเจ้าให้มากที่สุด หลังจากวันนั้น สนธิเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาเริ่มต้นจากการไปดูแลหมาแมวจรจัดให้ข้าวให้น้ำพวกมัน และยังอาสาช่วยเหลือศูนย์พักพิงสัตว์ในพื้นที่ ทุกครั้งที่เขาทำบุญให้สัตว์เหล่านั้น เขาจะพูดออกมาว่า ข้าขอให้กรรมที่ข้าเคยก่อไว้เบาบางลงและขอให้ลูกของข้าปลอดภัย และแล้ว วันหนึ่งอาการของต้อมก็เริ่มดีขึ้น เด็กชายฟื้นขึ้นมาพร้อมกับความงุนงงแต่ใบหน้าของเขาดูสดใสกว่าที่เคยเป็นมาหลายเดือน พ่อผมฝันว่าได้ออกมาจากที่มืดๆนั้นแล้ว สนธิน้ำตาไหลเงียบๆเขารู้ว่าในที่สุด กรรมที่เขาได้ก่อไว้ได้เริ่มผ่อนคลายลงแล้ว แม้ว่าต้อมจะหายดีแล้วแต่สนธิก็ยังไม่หยุดไถ่บาปเขายังคงช่วยเหลือสัตว์จรจัดต่อไป และเริ่มสอนลูกชายเกี่ยวกับการเมตตาต่อสัตว์ และสิ่งมีชีวิตทุกชนิดสุดท้ายแล้วสนธิได้เรียนรู้ว่า กรรมที่เราก่อไม่มีวันหายไปแต่เราสามารถลดผลของมันได้ ด้วยการทำความดีและสำนึกผิดอย่างจริงใจ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมจนจบก็หากผิดพลาดประการใดทางกุหลาบไฟขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ